สวัสดีครับ ผมกี้ชายเอง ผมจะมา reaction เพลงแผลเป็นของพี่พี่ Bodyslam นะครับ แล้วก็เป็นการดู MV ครั้งแรกของผมด้วย เขาออกซิงเกิลมาประมาณ 7 วันละ ผมก็เห็นนะ เราพยายามจะไม่ดู MV เพื่อที่จะมาถ่ายคลิปแล้วก็ดูพร้อมกันครั้งแรก แต่ว่าเพลงอ่ะ ผมไปเปิดฟังใน Spotify แล้ว ก็ยังไม่เห็นภาพอะไรเท่าไหร่ แล้วก็ฟังวนฟังวนฟังวน แต่ถ้าดู MV เนี่ย มันอาจจะแบบเพิ่มอรรถรสเห็นภาพได้มากขึ้น เห็นสีอะไรต่างๆ ได้มากขึ้น ผมคิดว่านะ เราก็พยายามหลบ spoil หลบปั๊บปั๊บหลบ คือก็พยายามหลบแล้ว แต่ก็มีเห็นแวบๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถึงวันที่ถ่ายคลิปสักที เราก็จะได้ดูแล้ว เดี๋ยวเราไปดู teaser แล้วก็บทสัมภาษณ์นิดหน่อย เราจะได้แบบค่อยๆซึมซับเหมือนแบบเป็นเรื่องเป็นราวต่อกันไปเรื่อยๆ ก่อนอื่นเราไปดู teaser ก่อน ไป
เธอยังเป็นรักที่ลึกที่ฝังในใจเสมอ ทั้งที่เธอคือแผลจางๆแต่ยิ่งเลือนลางยิ่งชัดเจ
เฮ้ย ผมรู้สึกว่า เดดดี้ตูนเนี่ย เท่นะ ยิ่งแก่ยิ่งเท่
น
ไม่รู้ทำไม พี่เจฟนี่คือหล่ออยู่แล้ว หล่ออยู่แล้ว เก่งด้วย แล้วก็ไปดูบทสัมภาษณ์อีกสักรอบ ไป
ผมว่าเพลงรักของ Bodyslam มันก็ตามวัยอะเนาะ พอมาเป็นเพลงแผลเป็น พอทุกคนได้ฟังมันหลายๆคนก็จะรู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องของความรักที่ Bodyslam เคยพูดถึงในเรื่องเนี้ยมาตั้งแต่อัลบั้มแรกอัลบั้มที่2อัลบั้มที่3
ตอนแรกที่ได้ฟังอ่ะยังบอกกับพี่ตูนว่าเออพี่ตูนมันมี feeling ของความเป็น Bodyslam แบบพูดในใจงมงายช่วงแบบยุค original ความเป็น Bodyslam อะไรเงี้ยมันเหมือนแบบกลับไปถึงความ feeling ตรงนั้น
คิดถึงมันอีกแบบหนึ่ง ตกตะกอนมันอีกแบบหนึ่ง
อือฮึ
สื่อสารมันอีกแบบหนึ่งนั่นอาจจะเป็น modern ของงมงายของปลายทาง
เธอยังเป็นรักที่ลึกที่ฝังในใจเสมอ ทั้งที่เธอคือแผลจางๆแต่ยิ่งเลือนลางยิ่งชัดเจน
ก่อนที่เราจะไปฟังผมขอแชร์นิดหน่อย ตอนที่ผมเห็น teaser นี้ครั้งแรก แม่งเป็นความรู้สึกที่แบบแค่พี่ตูนร้องขึ้นมาแล้วแบบ เธอยังเป็นรักที่ลึกที่ฝังในใจโหแม่งโคตรกินใจเลยอะมันแบบมันเป็นเนื้อเพลงที่แบบทำไมมันแบบขาดขนาดเนี้ยร้องมาปุ๊บขาดเลยอะขึ้นมาแบบประโยคแรกเหมือนแบบโดนเหมือนโดนนักมวยต่อยแบบอัดเข้าหน้าแบบน็อกเลยอะแบบโอ้โหแม่งทำไมมันขาดขนาดนี้ว่าแบบเนื้อเพลงโหมันขาดสะบั้นเลยอะแบบจริง แล้วพอพี่เจฟขึ้น เฮ้ย ในเพลงมันจะเป็นยังไงวะ สายป๊อปเลยกับล็อกเลย มาเจอกัน โอ้โห มันจะเป็นยังไงวะ นี่แหละครับทำให้ผมแบบ เฮ้ย อยากมา reaction มาก งั้นเราไปฟังกันเลยไหม อยากดูแล้ว ไปเลย เป็นดนตรีที่แบบ ไม่ค่อยได้ยิน ในความเป็นบอดี้เลย
กี่ร้อนกี่หนาวที่เคยได้พ้นมา มีลมมีลูกมีแผลให้เยียวยากี่รอยความช้ำก็ลบเลือนตามกาลเวลา
มีลมมีลูก
เพียงเธอเท่านั้นวันนี้คือแผลเป็นอยากลบอยากเลือนแต่เหมือนฉันอยากเย็นนานนานเท่าไรหัวใจยังคงจดจำ
เฮ้ย มีเต้นด้วยเหรอ โอ้
เธอยังคงอยู่ตรงนี้ ไม่อยากคิดถึงให้ทรมานก็รู้มันไม่มีความหมาย ไม่อยากคิดถึงให้เสียน้ำตาสุดท้ายก็เหมือนว่ามันยังคง
อ๋อ ถ่ายทอดด้วยหลายๆอย่าง
เธอยังเป็นรักที่ลึกที่ฝังในใจเสมอ
โอ้โฮ
ทั้งที่เธอคือแผลจางๆแต่ยิ่งเวลายิ่งชัดเจน
แต่ยิ่งเวลายิ่งชัด
จบแล้วยังรักยังเพ้อถึงเธออยู่ได้ ชีวิตไม่ว่าจะผ่านอะไรสุดท้ายมีแต่เธอ ไม่มีใครได้รู้ความจริง
โอ้โฮ พี่เจฟขึ้นเหมือนขึ้นมาจากดินเลย
ว่าแผลเล็กๆข้างใน มันลึกลงไปเท่าไร เมื่อไรมันจะหายไป โอ้ ไม่อยากคิดถึงให้ทรมานก็รู้มันไม่มีความหมาย ไม่อยากคิดถึงให้เสียน้ำตาสุดท้ายก็เหมือนว่ามัน
ทำไมพี่หล่อจังอะพี่เจฟทำไมพี่หล่อจังนะ ทำไมพี่หล่อจังอะ
ริน ไหล เธอยังเป็นรักที่ลึกที่ฝังในใจเสมอ ทั้งที่เธอคือแผลจางๆ
แต่ยิ่งเวลายิ่งชัดเจน
จบแล้วยังรักยังเพ้อถึงเธออยู่ได้ ชีวิตไม่ว่าจะผ่านอะไรสุดท้ายมีแต่เธอ
ชีวิต
ไม่อยากต้องมองหาเธอไม่อยากต้องมองเห็นเธอ
โอ้โฮเท่ว่ะ
ทั้งที่ในวันนี้เธอนั้นจากไปแล้วไม่กลับมาเมื่อไรมันจะหายไป ต้องรออีกนานเท่า ไร ไม่อยากเป็นแผลในใจ
พี่เจฟโซโล่เองเหรอ จริงปะ เฮ้ยจริงปะเนี่ย เซอร์ไพรส์จัดเลยอะ
รักที่ลึกที่ฝังอยู่ในหัวใจ ทั้งที่เธอคือแผลจางๆแต่ยิ่งเลือนลางยิ่งชัดเจน จบแล้วยังพรำยังพาน้ำตาอย่าได้
ชีวิตไม่ว่าจะผ่านอะไร
สุดท้ายมีแต่ เมื่อมันจะหายไป ก็ นานเท่าไร รอยแผลจางๆนั้นยัง คือเธอ
ขนลุก <laughs> ขนลุกเลย โอ้ โอ้โห แม่งเซอร์ไพรส์หนักเลย เพิ่งรู้ว่าพี่เจฟโซโล่ พอได้ดู MV ก็ MV สวยมาก MV สวยมาก แล้วก็อันนี้ในความเห็นส่วนตัวผมนะ MV เนี้ยในบ้านอ่ะ มันคือลึกๆในใจเราอะ แล้วเราก็เหมือนเดินไปเปิด ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เรื่องราว ความรักที่เห็นนะ เขาเรียกโคมไฟไหมอะมัน ไฟนั้นน่ะ มันคือแผล มันคือสิ่งที่เราเก็บไว้ในใจลึกๆ ลึกๆ ลึกๆ แบบจางๆ พอเรากลับไปตรงนั้น มันก็ยังเป็นแผลเป็นอยู่ ไม่ว่าจะเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ อดีตความรักครั้งเก่า มันก็ ยังเป็นแผลเป็นบางๆ คิดว่าทุกคนน่าจะเคยมีความรู้สึกนี้ ซึ่งผมก็มีเหมือนกัน โดยรวม MV สวยมาก MV ดีมาก บวกกับเพลง เมื่อกี้ดู MV แล้วก็ได้ยินเพลงคอคอเบาๆ แล้วก็ร้องตามเบาๆ คืออยากดูอีกสักรอบเต็มๆ เอาไหม อีกสักรอบ เต็มๆ อีกสักรอบ ไป อีกสักรอบ ดนตรีดีมากอะ
กี่ร้อนกี่หนาวที่เคยได้พ้นมา มีลมมีลูกมีแผลให้เยียวยา กี่รอยความช้ำก็ลบเลือนตามกาลเวลา เพียงเธอเท่านั้นวันนี้คือแผลเป็น อยากลบอยากเลือนแต่เหมือนฉันอยากเย็นเนิ่นนานเท่าไร หัวใจยังคงจดจำ
พอดูแบบ โดยรวมฟังเพลงโดยรวมพร้อมๆกันแบบ
ไม่อยากคิดถึงทรมาน
<coughs> มันเป็นความรู้สึกอีกแบบอะ มันแบบ เออว่ะ มันกลมกล่อมกว่าเดิมอีกอะ
ไม่อยากคิดถึงให้เสียน้ำตา สุดท้ายก็เหมือนว่ามันยังคง รินไหล เธอยังเป็นรักที่เหลื ที่ฝังในใจเสมอ ทั้งที่เธอคือแผล
เท่มาก อื้อฮือพี่ๆเท่มาก
จางๆได้ยิน
จริง
ชัดเจน
เท่มากเลยอะ เนี่ยจังหวะที่แบบไปเปิดอะคือแบบ มันเหมือนแบบ ย้อนอดีตเหมือนแบบไม่ใช่ย้อนอดีตแบบ กลับไปดูแผลรอยแผลก็ยังเป็นแผลอยู่อะไรเงี้ย เออ
ไม่มีใครได้รู้ความจริง
ตอนนี้แม่ง
ว่าแผลเล็กๆข้างใน
พี่เจแม่งเหมือนแบบซอมบี้เลย
มันลึกลงไปเท่าไร เมื่อไรมันจะหายไป
อืมมีการไล่สี
ไม่อยากคิดถึงให้ทรมานก็รู้ว่ามันไม่มีความหมายไม่อยากคิดถึงให้เสียน้ำตาสุดท้ายก็เหมือนว่ามันยังคง ริน ไหล ที่ยังเป็นรักที่เหลือที่ฝังในใจเสมอ ทั้งที่เธอคือแผลจางๆแต่
พี่เจฟก็หล่อโอ้ ไม่รู้จะพูดคำไหนเลย บอดี้ก็เท่พี่เจฟก็หล่อโอ้โฮ
ชีวิตไม่ว่าจะผ่านอะไรสุดท้ายมีแต่ ไม่อาจต้องมองหาเธอไม่อาจต้องมองเห็นเธอ ทั้งที่ในวันนี้เธอนั้นจากไปแล้วไม่กลับมา เมื่อไรมันจะหายไป ต้องรออีกนานเท่า ไร ไม่อยากเป็นแผลในใจ
อื้อฮือ อื้อฮือ โซโล่นี่แม่งสุดมาก แล้วมีจังหวะ drop โอ้โฮ ถ้าฟังสดจะขนาดไหนวะ
ชีวิตไม่ว่าจะผ่านอะไรสุดท้ายมีแต่ เมื่อไรมันจะหายไป ต้องรออีกนานเท่า ไร รอยแผลจางๆนั้นยัง คือเธอ
สุดยอดมากครับ ไม่รู้จะพูดคำไหนเลยสุดยอดมาก โอ้ ขอดูหน่อยว่าฮอ พี่เจฟเขียนเนื้อทำทำนองร่วมเหรอ อ๋อ เนื้อเพลงพี่กบ แล้วก็พี่เจฟเขียนร่วมกัน ทำนองเป็นพี่หมูบิ๊กแอดกับพี่เจฟเหมือนกัน เรียบเรียง Bodyslam โอ้โห พี่เจฟสุดมาก คือโดยส่วนตัวพี่เจฟอาจจะไม่ใช่ main ผมนะ แต่ได้ฟังเพลงได้ฟังอะไรอย่างเงี้ย เพลงดีแล้วก็เก่งจริง และยิ่งมา feat กับวงที่อยู่ในใจผมอันดับหนึ่งตลอดมา ก็คือ Bodyslam เนี่ย แม่งยิ่งลงตัวเลย ลงตัวมาก พอดู MV แล้วเป็นความรู้สึกที่แบบว่า กลมกล่อมมาก กลมกล่อมมาก เล่นสดจะสุดขนาดไหนอะ <laughs> ก็สำหรับการดู MV ครั้งแรกในเพลงแผลเป็นของ Bodyslam Feat กับ Jeff Satur นะครับ ก็เป็นความรู้สึกที่สุดยอดมาก ไม่รู้จะพูดอะไรยังไงแล้ว นอกจากคำว่าสุดยอดมาก แล้วก็พี่ๆเขาจะมีคอนเสิร์ตในวันที่ 21 22 23 มิถุนายนนี้นะครับ ก็ถ้าใครได้บัตรแล้วก็ดีใจด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครหาบัตรอยู่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในคอนเสิร์ตนั้นเหมือนกัน กว่าจะได้บัตรมา เจอกันที่คอนเสิร์ตนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บ moment เก็บ vlog มาลงช่องเหมือนกัน จะได้เป็นแบบ memory เราเหมือนกันนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ เพลงดีมากเลยฮะ